สบายดีทั่วโลก วันนี้สิพาเลาะชมตลาดอีกแล้วนะคะ สาขา 4 นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ พวงมาลัยเด้อพี่น้อง พวงมาลัยงามๆ 10 บาทเอง ผักนะคะ สบายดีทั่วโลกจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรจนาพารีวิวตลาด Channel นะคะ มาติดตามรับชมกับน้องได้เลย ร่วมเดินทางกับน้องนะคะ เป็นปลาทูนะคะ หน้างอคอหักนะคะ ปลาทู ค่ะ มีหมูยอด้วย ขออนุญาตรีวิวนะคะ ส้มหมูนะจ๊ะเลยนะคะ ส้มหมูนำเด้อพี่น้อง
บอกเขาหน่อยตลาดแลง
ตลาดแลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ
ตลาดแลง
จ้า นะคะ เป็นผักนะคะ โซนผักนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นร้านส้มตำ มีส้มตำนะคะ ตำ สดไปเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ ร้านทอดนะคะ มีหมูทอด มีไก่ทอด มีซี่โครงทอด เมนูทอดๆ นะ หมูแดดเดียวทอด หมูมัน หมูกระทงกระเทียมครบจบนะคะ สีสันน่าทานนะจ๊ะ พิกัดมาทางสว่างแดนดินนะคะ ตลาดสาขา 4 นะคะ ตลาดแลงนะคะ มาหาซื้ออะไรกินกันนะคะ อันนี้ทอดปีกไก่นะคะ ป๋าเพิ่นทำสดใหม่ทุกวัน ขายดีที่สุดนะคะ ขายดีด้วย
หาเงินก่อนเด้อ
ไก่นะคะ ขาไก่ อันนี้โอ่งไก่บ่หรือขาไก่ใหญ่
น่อง
น่อง บ่นะคะ
นี่เหรอ
ขายดีมากเลย
ขายดีที่สุด
เสียงสับๆ มีร้านเดียวนะคะ บ่มีคู่แข่งพร้อม มีร้านเดียวพร้อม สับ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 เลย ใช่หมาบ่คือสับมุ่นคักแท้
ตา
เราเป็นทางไปกับน้องรถนะคะ เมนูของหวานนะคะ ร้านของหวาน ร้านขนมหวานนะคะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ มีทุกขนมเด้อพี่น้อง มีทุกขนม คนกำลังคึกคักนะคะ แม่ค้ากำลังตั้งร้าน กำลังจะมาขายนะคะ ปลาเผาเด้อพี่น้อง ปลาเผา มีนึ่งปลานำ เมนูปลาเผา นึ่งปลาก็มี นึ่งปลาร้อนๆ หมึกย่างก็มีนะคะ ขออนุญาตรีวิวนะคะพี่ หมึกย่างนะคะ หมึกย่างตัวละ40นะคะ สีสันน่าทานมากเลย 10 บาท 40 บาท 30 บาท 35 บาทนะคะ แล้วแต่ไซส์ ตัวละ40 บาทใช่ไหมคะ ปลาหมึก
10 20 25 50 60 70
อ๋อ แล้วแต่ไซส์เนาะ หมึกไข่เด้อพี่น้อง น่าทานมากเลยอ่ะ ตามป้ายเด้อค่ะ แอดเป็นเพื่อนพี่เขาได้นะคะ น้ำจิ้มรสเด็ด สูตรมะนาว สูตร
สวัสดีจ้ะ
รับจ้าง เพื่อรับทำ
อ่า 160
รับนอก รับงานนอกสถานที่นำนะคะ
10 บาทครับ
ปลานึ่ง ปลานึ่งนะคะ น่ากินมากเลย ขายดีด้วย
พ้อกันแล้ว
ปลาเผาเด้อพี่น้อง
บ่
ปลาเผาตัวใหญ่มากเลยชุดหนึ่งนะคะ ชุดละ180ชุดละ150แล้วแต่ไซส์นะคะ มีผัก มีน้ำจิ้ม มีอะไรครบให้นะคะ ได้ค่ะ
จะไปเห็นสาวลาว
โอ้
เปลี่ยนแล้วค่ะ
นี่เป็นเนื้อแห้งนะคะ เนื้อแดดเดียว
อร่อย
เนื้อแดดเดียว น่าทานมากเลยนะคะ ไม้ละ20 บาทใช่ไหมเป๊ะ
ค่ะ
สีสันสวยงามมาก เนื้อแดดเดียวเยอะเลย จุกๆเลย
หมู
หมูแม่นปะ
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวนะคะ ไม่ใช่เนื้อแดดเดียวขออภัย กินข้าวจี่ทาไข่ร้อนๆนะคะ ก้อนละ10 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใหญ่ๆเลยนะคะ พี่น้องจุกๆเลยน่าทานมากเลย
ไม่มีเพื่อนอีกแล้วเหรอ มีเพื่อน
ข้าวโพดข้าวเหนียวก็มีอะไร ถุงละ20 บาท
ค่ะ แซ่บ
เหนียว
เหนียวอยู่
หนึบ อร่อย ต้านมะเร็ง
<laughs>
ต้านโรคเบาหวาน เป็นอาหาร เป็นยาชิ้นดีเลยนะมะระขี้นกนี่แก้โรคเบาหวาน
อืม
ใครเป็นเบาหวานนะกินมะระดูๆเด้อ
โอ้
จะช่วยบรรเทา เห็นไหมสารสกัดจากยาเขาก็ใช้มะระขี้นก เป็นส่วนผสม เพราะว่า เบาหวานกลัวได้แหละมะระขี้นกเนี่ย สินค้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไป
สรรพคุณของมะระขี้นกคือ รักษาโรคเบาหวานนะคะ เป็น มีแต่ผักงามๆเลย มีแต่เป็นยาเบิดได้นี่ ถูกผักอีหยังเบอันนี้
ไอ้ ผักกันจอง
ผักกันจองพี่น้อง สวยๆเลย อ่อนๆเลย
ค่ะ นั่นเป็นดอก
อันนี้ดอก โอ้ สวยมาก งามนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนคุณแม่นะคะ ถ้าใครผ่านมานะคะ นะ บังเอาถ้วยแล้วล่ะ <laughs> นี่ได้ค่ะ ขอจับเลยได้เบะ
จ้า เอาเลย บ่เป็น
นี่นะคะ มะระขี้นก สรรพคุณของเขาคือ ต้านโรคเบาหวานนะคะ กินเยอะๆนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานความดัน
กลับบ้านไป
มะระขี้นกเยอะๆนะคะ สรรพคุณนะคะ ม่วงแก้ว โลละ60 บาท ม่วงแก้ว ม่วงแก้ว พุทราก็มี พุทราช็อกโกแลตก็มี แม่นพุทราช็อกโกแลตอยู่บ่เอ่ยนี่
พุทราสามรส
พุทราบ่ สามรสนะคะ มะกอกน้ำก็มี ถุงละ20 บาทเอง มะขามป้อม ต้านมะเร็งนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลือง สรรพคุณของเขา กินแก้เสมหะด้วยนะคะ ใครเป็นเสมหะกินมะขามป้อมเยอะๆนะคะ ถ้าใครคอแห้ง จะเป็นไอนะคะ คันคอ มีแต่ยาได้นี่ พุทรา พุทราก็เป็นยาจีนนะคะ บำรุงกำลังนะ ไปตากแดด มะกอกน้ำก็มี เหมือนตลาดไทยเลยเนาะ <laughs> มะขามป้อมกิโลละ50 บาท มะกล้วยก็งามงามสุกคาเครือได้นี่เนาะ หวีสวยๆแล้วขออนุญาตรีวิวนะคะ ขอบคุณนะคะพี่
เห็นมานี่
กล้วยมันบ้านสุกคาเครือเลยได้เนี่ย เนี่ยค่ะ
ร้านไก่จังของหวาน
ร้านไก่จังของหวานนะคะนี่
แต่วันนี้ไม่มีของหวาน
ดังใน TikTok ได้นี่เนาะ
จ้า ดังในโต้รุ่งพังโคนค่ะ
ดังในโต้รุ่งพังโคน
นี่ไปธุระมาเลยไม่ได้ของหวาน
ใช่ไหม
สลิมรวมมิตรอะไรประมาณ
โอ้ หมูยอก็มีนะคะ เพิ่นเอ็ด
หมูยออร่อยนะคะ ของเจ้าดังในพังโคน
เพิ่นเอ็ดป้ายใส่พร้อมเด้
เต็งหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่
มะกล้วยกะสุกคาเครือได้พี่น้อง สวยๆเลยธรรมชาตินะคะ
แล้วคุณก็ต้องมีไหมคุณ
ใช่ค่ะสวยก็ดี เป็ด หมูกรอบ ชิ้นใหญ่มากเลย ขีดละ 60 อ่ะ ตีขออนุญาตรีวิว
ตามสบาย
โรตีโรตี เจ้าดังเจ้าเดิมเจ้าอร่อย ต้นตำรับ ธรรมดา 10 บาท ใส่ไข่ 20 ป้ายนะคะ ขนมนะคะ ขนมบ้านยายมน
ขนมโตเกียวจ้ะ
ขนมโตเกียวติดต่อได้นะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ นี่ของแม่
ได้ จ้าแม่
มันจังบ่ มันจังบ่
โตเกียวนะคะ
ตามรายการ
ตามรายการเลยเลือกได้ มีทุกไส้ ไส้เค็ม ไส้หวาน หวานบ่หวานเนาะ แล้วแต่จะเลือกเอาเนาะ ตามป้ายนะคะ ใครอยู่ในอำเภอพังโคนโทรสั่งได้นะคะ พร้อมส่ง ใช่ไหมเบะ <laughs>
อ่า แต่ว่า ถ้ามีคนอยู่ด้วยก็ไปส่งอยู่
ใช่ไหม
จ้ะ
ให้เขาสั่งแก๊ปเอาตัว
แม่จ้ะไปสั่งแก๊บ อันนี้จะเป็นไส้เค็ม
นี่เด้อพี่น้องวิธีทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บง่ายๆเนาะ
อันนี้จะเป็นไส้เค็ม
แต่ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ง่ายเด้อ นะคะ ตามนี้ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้ไส้เค็มบ่เนี่ย
ใช่จ้า อันนี้จะเป็นไส้เค็มค่ะ
อันนี้ไส้เค็ม จ้ะ
ไส้กรอกไข่ไก่สับ
นี่นะคะ จุกๆเลยเปให้ โตเกียว อาหารญี่ปุ่น
มายองเนส
มายองเนส
ซอสมะเขือเทศ
จ้ะ
ไข่
เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอม
ปอเปี๊ยะนะคะ
เบียร์ทอดชา
ปอเปี๊ยะทอดจ้า50 บาทใช่ไหม ชุดละ50 บาทนะคะ ปอเปี๊ยะทอด
เบียร์สด35ครับ
อ่ะ
ไว้ไปกินข้าว
ถ้าเป็นสดละ35ป่ะ
35ครับผม
นี่นะคะพี่น้อง
อร่อยครับ
เยอะแยะเลยและการันตีความอร่อยนะคะ
ครับ
ข้าวต้มกับมีเด้อ ข้าวต้มอันยวดบ่นี่
อันนี้ขนมใบบาท
โอ้ขนมใบปาน
สีดำ ตัวนี้
โอ้
ข้าวต้มยวนข้างบน
เหมือนอยู่แข่งคำม่วนเลยเนาะอยู่ท่าแขกเลย ขนมปัง เหมือนอยู่ประเทศลาวเลย ประเทศลาวแข่งคำม่วนสีแบบนี้แหละ
ครับผม
ถ้าใครไปแข่งคำม่วนท่าแขกตรงนครพนมอ่ะ
ใช่
ไม่ได้กินขนมแบบเนี้ยไม่ถึง
ครับ
มาพังโคนไม่ได้กินไก่ย่างและไม่ถึงพังโคน <laughs> เหมือนกันเขามีอันอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเขาทุกบ้าน ข้าวต้มยวนเด้อพี่น้องว่าไงคะคนสวย
ได้แล้วนะ
ปากหม้อนะคะพี่น้อง ปากหม้อจ้า ข้าวเกรียบ ตามป้ายนะคะ ตามป้าย
ข้าวเกรียบงาครับอันนั้นน่ะ
อันนี้ข้าวเกรียบงามอ่ะ
ข้าวเกรียบงานคร
อ๋อนครพนมเหรอ
พนมครับ
อ๋อ นี่ไปนครพนมไม่ได้กินข้าวเกรียบแล้วบ่ฮอดนครพนมเด้อ อาหารขึ้นชื่อนครพนมนะคะ เนี่ย
ได้แล้วก็เสียบ
ข้าวเกรียบงาข้าวแกงนะพี่น้อง
ครับครับผมเปียทอดครับ
ใช่ไหมพี่บอก
ร้านข้าวแกงนะคะ หมูฝอยเด้อพี่น้องเด้อ หมูฝอยสะอาดสะอ้านนะคะ กล่องก็สวยมากเลย หมูฝอยนะจ๊ะ หมูหวาน จุกๆ เลย ทำใหม่ๆ ทุกวันนะคะ หมูหวาน หมูฝอย มี 50 เริ่มต้น 50 ถึง 200 นะคะ ตามป้ายนะคะ สีสันสวยงาม ของวันที่ 19 นะคะ เดือน 1 69 นะคะ วันจันทร์ มีรถด้วยนะคะ มีรถน้ำเคลื่อนที่ รถน้ำเคลื่อนที่ มีทุกน้ำทุกยี่ห้อ บรรยากาศรอบบริเวณตลาดประมาณนี้นะคะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำส้มคั้น มีน้ำส้ม มีชาไทย มีชานมเย็น มีชามะนาว มีชาเขียว มีโอเลี้ยง มีกาแฟนะคะ เริ่มต้น 10 บาท 20 บาทนะคะ 35 บาทนะคะ ถ้าเป็นฟองน้ำ แล้วแต่เราจะเอานะคะ ของพี่เด้อ มีลูกชิ้นด้วย ขออนุญาตรีวิวนะคะ อาหารกับข้าวสวยก็มีนะคะ คอหมูย่างนะคะ แล้วไม้ละ 10 บาทนะคะ ลูกชิ้น อาหารข้าวสวยก็มีนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศตลาดตอนเย็นๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆ วันจันทร์ 19 นะคะ นะคะ ดอกไม้ก็มีเด้อ ดอกไม้สวยๆ นะคะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ เด้อ รอบๆ เมืองนะคะ ไก่ย่างส้มตำนะคะ ตรงข้าม ตรงโน้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงข้ามนะคะ ก็ตรงข้ามกับร้านกุ้งสดหมูกระทะนะคะ ตลาดนะคะ ตลาดแลงเทศบาลพังโคนนะคะ เปิดบ่าย 3 ถึง 3 ทุ่มนะคะ ใครมาอย่าลืมนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าน้องรถจะพาทุกคนไปซื้อซอฟซิมร้านตลาดไหนบ้างนะคะ ฝากสุดท้ายนี้น้องรถขอทุกคนขอคนละ1ไลค์1แชร์1ซับ1กำลังใจ ใครเข้ามาแล้วกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนทั้งหมดให้น้องรถด้วยนะคะ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ว่าน้องรถจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ บรรยากาศตอนเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ